สวัสดีครับวันนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับวันนี้ก็วันที่แปดสิงหานะครับ อันนี้ลูกค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รถเป็นสิบล้อแท่นเตี้ยนะครับรถเทรลเลอร์ อันนี้ลูกค้าออกหกล้อที่อู่เราไปใช้น่าจะสองคันแล้วนะครับนี่เขามาสั่งต่อรถเทรลเลอร์อีกหนึ่งคัน กับคันหลังนะครับของลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมื่อวานก็เพิ่งไปส่งบุรีรัมย์หนึ่งคันครับรถสไลด์กำลังตีกลับมาวันนี้ครับแล้วไปส่งต่อ นะครับก็เมื่อวานไปก็สีม่วงเหมือนกันครับ นี่อันนี้ก็สีม่วงครับ นี่ครับ โอ้โหครับสีสวยครับเจอแดดก็กำลังดีเลยครับประกายกำลังพอดีครับ นี่ครับเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เดี๋ยวจะ ครับลงวิดีโอไว้ที่เดียวเลยนะครับสำหรับสองคันนี้ ครับเดี๋ยว กาฬสินธุ์นี่เขาจำอำเภอได้ไหมเขาอยู่อำเภอไหน จำอำเภอไม่ได้เลยเหรอ อันนี้ เอาไปขึ้นรถอะไรแมคโครปะคันนี้ แมคโคร ขึ้นแมคโครใช่ไหมแต่เป็นหางยาว นี่ครับลูกค้าก็สั่ง เอ้ยใช่เจ้าเดียวใช่ไหมที่ว่าซื้อหกล้อเราไปอ่ะคนซื้อไปสองคันเนาะ นี่วันนี้มาต่อรถเทรลเลอร์ไปใช้อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี นะครับสองร้อยสี่สิบ common rail cab เลส นี่ครับ ภายใน นะครับแอร์เย็นเลยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นสไลด์ทั้งคู่นะครับเดี๋ยว รถสไลด์มาก็น่าจะประมาณ สักบ่ายสองบ่ายสามนะครับของวันนี้ นี่ครับ เป็นสีขาวล้วนนะครับแล้วก็แปะด้วย สาม เอ็ม นะครับตามกฎหมายเรานะครับ นี่ครับลูกค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ข้างหลังก็บุรีรัมย์ ครับอันนี้ก็ข้างก็เป็นเลสนะครับ ครับตอนนี้ก็ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ นะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ซื้อรถกับอู่เรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีปัญหาเรารับผิดชอบให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ทิ้งงานนะครับ อันนี้ก็ปูยางปูอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ครับอันนี้หางยาว ครับก็แปะ สาม เอ็ม นะครับยาวทั้งแผ่นเลย นี่ล้อแท่นเตี้ยนะครับ เสียงเทอร์โบเอาเรื่องดีครับ มาครับเดี๋ยวเราไปต่อที่หกล้อ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับตามสเปคลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้กระบะนะครับก็เป็นอันนี้เป็นลายเหมือนลายปกตินะครับก็เป็นตัดด้วยเส้นขาวบอลนะครับ นี่ครับลายกระบะ นี่บางส่วนครับ นี่ก็จัดส่งขึ้นรถสไลด์นะครับ เย็นนี้เลิกไปถึงพรุ่งนี้ลูกค้าก็ นะครับประมาณเก้าโมงของวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ อันนี้ แปด อี เหมือนกันใช่ไหม แปด อี สองร้อยยี่สิบนะครับของมันเร็วหกสูบ นะครับ ครับภายใน อันนี้ก็รีแม็กไว้ ตารางดีครับเบื้องต้น ถ้าลูกค้าอยากจะขยับเพิ่มเติมก็นะครับ ลองเอาเลยนะครับ แต่ทางอู่จะถ้าเป็นคอมเร็วจะ remap ให้หมดนะครับทุกคันโอ้นี่ถังน้ำมัน โอ้โหผมเพิ่งจะเห็นนะครับคันนี้ อืม สวยครับถังน้ำมันใบนี้ นี่ครับ ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับ นี่ก็ฝากนะครับติดตามผลงานเข้ามาแวะชมนะครับในเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับผมก็มีแค่จังหวัดเดียวนะครับสาขาเดียวไม่มีที่อื่นนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเรานะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับทั้งสองจังหวัดนะครับก็ที่ไว้วางใจนะครับ ที่เลือกใช้รถอู่สงวนศักดิ์นะครับผม นะครับ เบอร์โทรนะครับตามนี้เลย ครับฟังศูนย์ นี่ครับก็ฝากนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามอยู่นะครับถ้า ลูกค้าที่กำลังมองหารถดำนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสครับอยากให้แวะเข้ามาดูผลงานครับ แวะชม ที่อู่ก่อนนะครับยังไม่ต้องซื้อนะครับอยากให้มาดูมาแวะชมก่อนนะครับก็ถูกใจเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับสำหรับสองคันนี้ ก็เดี๋ยว กับส่วนเทรลเลอร์จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับคันม่วงรถหกล้อนี่ก็เป็น ลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ฝากติดตามครับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงครับ ก็ลองเข้าไปชมตัวจริงกันได้นะครับ ครับอันนี้ก็ไว้กันแค่นี้เนาะ ครับ สวัสดีครับ